ไปพักไปพักที่ดงพญาเย็น ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวัน ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็จะขอคุยเรื่อง ธุดงค์ คราวนี้ขอเล่า ธุดงค์ภาคอีสานต่อไป เพื่อให้จบเรื่องภาคอีสานและภาคเหนือ เป็นอันว่าเมื่อ ถึงเวลาธุดงค์เวลานั้น เป็นพรรษาที่สี่หลวงพ่อปานมรณภาพแล้ว เมื่อหลวงพ่อปานมรณมรณภาพแล้ว ท่านสั่งว่าถ้าฉันตายเธอก็ไปขึ้นธุดงค์กับ หลวงพ่อจงก็แล้วกัน เล็บเปิดท่านเรียกหลวงพ่อ จง แต่ว่าหลวงพ่อจงเรียกหลวงพ่อปานว่าท่านปาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลวงพ่อปานอ่อนกว่าหลวงพ่อจง สิบปี เศษนิดหน่อยวงเล็บปิด เมื่อไปถึงหลวงพ่อจง ไป ขอขึ้นธุดงค์กับท่าน ไปกราบ กราบท่าน ท่านถามว่า เตรียมกฎไปไหน ก็กราบเรียน ท่านบอกว่าจะมาขึ้นธุดงค์ ครับท่านหัวเราะฮิฮิตามนิสัยของท่าน บอกจะขึ้นไปถึงไหนล่ะพ่อคุณ ไอการขึ้นธุดงค์ก็คือการเรียนวิชาการธุดงค์ ไม่ใช่จะ มาขึ้นแบบ ต้นไม้ปีนต้นนั้นปีนต้นนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นเขาขึ้นกันทีเดียว ที่หลังไปไหนก็ไปเองได้ ก็เลยบอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานตายแล้วครับ ไปเองก็ไปได้แต่ ว่าผมก็ต้องพึ่งหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อ ก็ดี หลวงพ่อปานก็ดีเคยสงเคราะห์ผมในป่า อยู่เสมอท่านก็ยิ้ม ไม่พูดว่าอย่างไร ก็เลยถามท่านบอกว่า วันไหนเป็นวันดีครับหลวงพ่อจงบอก วันจริงๆมันดีทุกวัน ของฉันเลิกดีทุกวัน และทุกๆเวลา เวลานี้ก็ดี เธอจะขึ้นธุดงค์เวลานี้ไหมล่ะก็บอกขึ้นครับ ท่านก็นำสมาทานกรรมฐาน และแนะนำแนวเดียวกับหลวงพ่อปานเพราะท่านเรียนมาด้วยกัน ท่านบอกว่า ท่านปานกับฉันนี่เรียนกรรมฐานมาด้วยกัน จากหลวงพ่อสุ่นและ หลวงพ่อปั้นแต่ว่าหลวงพ่อปานแยกไปทำการก่อสร้างฉันไม่เอา ฉันทำกรรมฐานอย่างเดียว ก็เลยถามว่า ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็จบแล้วใช่ไหมครับ ท่านบอกว่าจบ ฉันจบมานานแล้วถามว่าจบอะไร ท่านบอกว่าทีแรก ก็เรียนจบกอไก่ ขอไข่ต่อมาก็จบกอกา ขอขา ก็ถามว่าเวลานี้หลวงพ่อจบอรหันต์แล้วหรือ ยังครับท่านบอก ข้าจะไปรู้หรือเว้ยก็ในเมื่อไม่มี คนอื่น พยากรณ์ข้าก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าข้าก็ไม่รู้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขึ้นธุดงค์กันดีกว่าแล้วท่านก็นำ กรรมฐาน ท่านนำกรรมฐานเสร็จก็นั่งกรรมฐานกันประมาณสิบนาที ลืมตามาท่านหัวเราะเฮ้เฮ้ ท่านบอกไปคราวนี้ดีนะอันดับแรก ไปดงพญาเย็น เวลานั้นยังเป็นป่าทึบที่ปากช่อง เป็นป่าทึบมาก ที่นั่นจะพบผีมากเพราะผีสมัยกบฏบวรเดชรบกันตายที่นั่นมาก เขาจะมาเยี่ยมเธอความจริงที่เป็นญาติกัน เป็นญาติร่วมชาติกัน และหลังจากนั้นเธอก็ไปที่นู่นภูเขากระดึง ด้านทิศตะวันตกที่นั่นเป็นดินแดน ที่มีความสำคัญมาก เธอต้องไปตามนี้นะ เธอต้องไปตามฉันพูด ที่ไหนมีอันตรายมาก จงไปที่นั่น ที่ไหนมีอันตรายน้อยหลบไป พักชั่วคราว แล้วก็ไปเสียทีนี้เพราะ เราต้องการไปเอาดีกันก็กราบเรียนถามท่านว่า อันตรายจะมากขนาดไหนครับ ท่านบอกเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อไปถึงแล้วจึงค่อยรู้กัน เป็นอันว่าวันพรุ่งนี้เช้าหลังจากฉัน เช้าเสร็จเธอออกเดินทางคืนนี้นอนที่นี่หนึ่งคืน ก็เป็นอันว่านอนอยู่กับท่าน ท่านจัดที่หอสวดมนต์ให้นอน ตอนเช้าไปบิณฑบาตฉันข้าวเสร็จ ก็กราบลาท่านออกเดินทาง ท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะไปก้มหัวมาสิ ท่านก็เป่ากระหม่อมคนละ สามพรวดทั้งสามองค์ ท่านบอกว่าเธอจงเดินเหมือนฉันนะ วงเล็บเปิดคำว่าเดินเหมือนฉัน พวกเราเองก็สงสัย บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ว่าเดินเหมือนท่าน มันเดินอย่างไร แต่ความจริงท่านเดินช้าช้า แต่เร็วมาก ถ้าท่านเดินรู้สึกเดินเนิบเนิบก้าวช้าช้าพวกเราต้องวิ่งตาม วงเล็บปิด ตั้งแต่ไปจนกระทั่งกลับ เธอจงเดินเหมือนฉัน เมื่อสมัยก่อนฉันไปธุดงค์เดินธุดงค์ไปที่ภูเขาภูกระดึง นี่เป็นจุดหมายปลายทางจุดหนึ่ง ท่านปานก็เคยไป เพราะที่นั่นต้องต่อสู้อันตรายหนัก ที่ไหนหนักเราต้องไปที่นั่น ฉันไปวันแรกก็ถึงดงพญาเย็น และพักที่ดงพญาเย็นสามคืน หลังจากนั้นแล้วก็เดินตรงไปทางด้านจังหวัดเลย ด้านขอนแก่นมุ่งหน้าตัดลงจังหวัดหาจังหวัดเลย แล้วก็ไปอยู่ที่ภูกระดึง ภูเขาภูกระดึง และก็อยู่ที่นั่นตลอดกาลจนกว่าจะถึงเวลากลับ ที่นั่นมีของดีๆเยอะ คือช้างก็เยอะ วงเล็บเปิดผู้พูดถึงช้างพวกเราก็ชอบใจ ที่นี้เพราะอะไร เพราะว่าเจอช้างที่ไหนสบายใจที่นั่น วงเล็บปิด เสือก็เยอะสัตว์ต่างๆเยอะแยะมาก น่าชมน่ารักมาก แต่ถ้าว่าธุดงค์พระธุดงค์ตายมาหลายองค์แล้ว วงเล็บเปิด นี้หลวงพ่อลงท้ายวงเล็บปิด พวกอาตมาก็ยิ้ม เรื่องตายเป็นเรื่อง เล็ก เพราะทราบอยู่ว่าความตายมีกับเราทุกขณะตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ถ้าตายเมื่อไหร่ก็ไปพรหมเมื่อนั้น ก็รวมความว่าตั้งใจ ตัดสินใจเดินทางไป ความจริงจากวัดหน้าต่าง ไปปากช่องวันเดียวไม่น่าจะถึง ก็เดินไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆตามสบายๆ แต่ว่าสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้นั่นคือ ท่านอินทกะ เมื่อ ชุมนุมเทวดาเสร็จนึกถึงท่านท่านก็มา ท้าวมหาราชท่านก็มาท่านมอบหมาย ให้ท่านอินทกะ ท่านอินทกะท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรครับไปวันนี้เดินตามแบบหลวงพ่อจง ท่านว่าอย่างนั้นเมื่อเดินไปสักครู่หนึ่งเวลาประมาณสามโมงเย็นเศษๆต้องเริ่มปรากฏเพราะป่าทึบมาก น้ำค้างเริ่มตก ถามท่านอินทกะว่าที่นี่ที่ไหนท่านบอก ที่นี่ที่เขาเรียกว่าดงพญาเย็น หรือดงพญาไฟ ตามธรรมดาแล้วเดินธรรมดาวันหนึ่ง ก็ไม่ถึงที่นี่ ต้องเดินถึงสามวัน แต่นี่หลวงพ่อจงท่านบอกให้เดินแบบท่าน ก็ต้องเดินตามท่านที่ถามว่าที่มาถึงนี่ วัยนี้อาศัย ท่านอินทกะช่วยใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ใช่หลวงพ่อจงช่วย ในที่สุดก็หาที่ปักกลดก็ได้ภูเขาลูกหนึ่ง มีเงื้อมชะโงกออกมาช้างใน เป็นถ้ำ ข้างในเป็นถ้ำเล็กน้อย พอที่จะบังน้ำขังได้ดีอาศัยร่มบังน้ำค้างก็ปักกลด ใต้เงื้อมเขานั้น พอปักกลดเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งสงสัยว่าเราจะมีน้ำที่ไหนกินน้ำที่ไหนใช้ ท่านอินทราท่านก็บอกว่าในสถานที่ปักกลด นี้น้ำใช้น้ำกินไม่ยากอยู่ใกล้ๆท่านก็ชี้ให้ดูก็เดินไปตามมือท่านชี้ก็เจอบ่อน้ำใสเป็นธาร น้ำตกและเป็นอ่างน้ำ อ่างน้อยๆน้ำขังอยู่ น้ำตกก็ไม่แรงนักอาบน้ำกินกันแบบสบายๆก็มีความสุข พอถึงเวลาก็เข้าที่พักท่านอินทกะท่านก็หายไป ความจริงเทวดาจะมาแสดงอยู่เสมอก็ไม่ได้เพราะว่างานของท่านก็มีเมื่อถึงเวลาใกล้ค่ำ ความจริงเวลาก็ไม่นานประมาณสักสี่โมงเย็นกว่าๆก็เริ่มค่ำเพราะตะวัน ลับยอดไม้ เวลานั้นต้นไม้สูงมากต้นไม้มีเยอะ เป็นป่ารกชักจุดภายในโปร่งบาง รกบ้างตามสภาพของป่าไม่ใช่ป่าเต็งรัง เมื่อปักกลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งกรรมฐานกัน อาบน้ำเสร็จก็นั่งกรรมฐานกันพอนั่งกรรมฐานกันเรียบร้อยดี ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีก็รู้สึกว่ามีคนจำนวนมากแบก ปืนมาเป็นปืนเล็กยาวของทหาร แต่งตัวเหมือนทหารทุกคนมาเป็นจำนวนร้อย มาด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่าย ทางเหนือก็มาฝ่ายทางใต้ก็มา มาถึงเข้าต่างคนต่างปะทะกัน ยิงกันขนาดหนัก และหูเราก็ได้ยินเสียงปืนขนาดหนักแต่ก็ไม่ตกใจถือว่าภาพก็คือภาพ เราจะห้ามภาพ ไม่ให้เกิดไม่ได้ในเมื่อเขา อยากจะยิงก็ยิงกัน ก็ถือว่าโลกนี้เป็นของธรรมดา ก็นึกในใจเวลานั้น ตามแบบฉบับกรรมฐาน ตามแบบฉบับกรรมฐานมีสองอย่างคือ มีอารมณ์ทรงตัวกับ อารมณ์คิด ก็มี การใคร่ครวญว่าการเกิดเป็นคนนี้มันไม่ดี คนทั้งสองฝ่ายที่ยิงกันเวลานี้ไม่รู้จักกันเลย ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยโกรธเคืองกันมาก่อน ต่างฝ่ายก็ต่างมายิงกันตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และก็มีการล้มตายกันหลายคน ในที่สุดภาพนั้นก็หายไป วงเล็บเปิดกว่าภาพจะหายไปบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาก็เกือบจะตีสองวงเล็บปิด ในเมื่อภาพนั้นหายไป ก็เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏภาพเป็นภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพ คนเจ็บคนตายเดินเข้ามาหาก็ถาม ว่าพวกเธอทำไมถึงยิงกันเขาก็บอกว่า พวกเขาสั่งให้ยิง ถามว่าใครสั่งให้ยิงคนหนึ่งบอกผู้บังคับหมู่สั่งให้ยิงครับ อีกคนหนึ่งบอกผู้บังคับกองสั่งให้ยิงครับ ถามว่ายิงกันทำไมเขาก็บอกว่าอาศัยในการรบเมื่อสมัยพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถามว่า พวกเธอตายไปหลายปีแล้วนี่ยังไม่ไปไหนหรือเขาบอกพวกผมเป็นสัมภเวสีครับ ถามเวลานี้เธอมาทำไมบอก มาขอส่วนบุญขอส่วนบุญแล้วทำไมต้องทำท่าแบกแขน ร่องแร่งกันบ้าง เลือดไหล แผลเลือดไหลบ้างอะไรบ้างเธอก็ บอกว่าในลักษณะ การตายของผมผมตายแบบนี้ครับ บางคนก็หูขาดบางคนตาทะลุไปข้างหนึ่ง ลูกปืนเข้า ลูกตาบางคนก็ขาเป๋ ขาโยกเยกถูกยิงขาบ้างถูกยิงแขนบ้าง ถูกยิงตามตัวบ้างก็นึกสังเวชสลดใจ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เธอต้องการบุญอะไรเท่าที่ฉันมีอยู่ นี่ฉันไม่ปิดฉันไม่ขัดไม่ข้อง ฉันไม่ขัดข้องให้หมดทุกอย่าง เขาบอกเอาอย่างนี้ก็ แล้วกันครับบุญใดที่ท่านบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ ต้นจนปัจจุบันจะมี ผลแก่ท่านเพียงใดผมขออนุโมทนาบุญนั้นครับ บอกเออถ้าอย่างนั้นก็สบายง่ายๆสั้นๆดีนะ ก็บอกว่าเธอจงตั้งใจนะเขาก็นั่งพนมมือ ก็อธิษฐาน ใจว่าผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทำ มาแล้วตั้งแต่ ชาติในอดีตชาติต้นที่ทำบุญจนกระทั่งปัจจุบันนี้สะสมตัวกันมามากแล้วเพียงใด จะพึงให้ประโยชน์ความสุขแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ขอบุญนี้จงให้แก่พวกเธอทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมด ขอเธอจงอนุโมทนา เธอก็อนุ โมทนา เธอกราบไปครั้งหนึ่งรูปร่างก็เหมือน เดิมกราบครั้งที่สองรูปร่างก็เหมือนเดิม กราบเป็นครั้งที่สามรูปร่างเป็นเทวดาหมดปรากฏว่าที่ เป็นเทวดาณเว เวลานั้นประมาณหกสิบคน ก็เป็นเทวดาทั้งหมด แต่ว่าเทวดาพวกนั้น ท่านก็แน่เหมือนกัน ก็แน่เหมือนกัน เมื่อเป็นเทวดาแล้วสภาพต่างๆก็ค่อย หายไปคือเป็นภาพเดิม ย่องไปอีกสองกฎ ไปขอตามเดิมเขาก็ให้เหมือนกันเป็นอันว่า ยิ่งให้ก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น ถือกฎถึงกฎที่สามสวยสดงดงามมากนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ ใครเขาบอกตายแล้วศูนย์ศูนย์ นี่มันก็ต้องสงสัยเหมือนกันเป็นอันว่ากว่าจะหมดเวลาจริงๆหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเป็น เวลาตีสี่ทุกคนก็ออกจากกลด มานั่งพบกันเล่าความเป็นมา ก็เหมือนกันหมด ทั้งสององค์ก็บอกก่อนที่เขาจะมาหาท่าน ผมก็เห็นเขายิง เขายิงกัน แล้วเขา ก็มาหาท่านและในที่สุดเขามาหาผม และไปหาอีกองค์ หนึ่งก็รวมความว่าเขาขอบุญทั้งสามองค์ คือตาคนนี้ได้กำไรมาก นั่งคิดดูอีกทีก็น่าคิดเหมือนกัน บรรดาท่านพุทธบริษัทปัตตานุ โมทนาใหม่นี่แหละบรรดาท่าน บรรดาญาติโยมทั้งหลายจงอย่าทิ้ง การโมทนาความดีของคน คนที่เขาทำความดีที่เขาใส่บาตรก็ดี เขาให้ทานก็ดีเขารักษาศีลก็ดี เขาฟังเทศน์ก็ดีเขาเจริญกรรมฐานก็ตาม เขาทำงานก่อสร้างก็ตาม ขึ้นชื่อเป็นความดี ถึงแม้ว่าเป็นความดีที่ทำกับพ่อกับแม่ ที่เขามีความกตัญญูรู้คุณ เราพอยินดีกับเขาความดี นั้นก็สนองตัวเราดูตัวอย่างเทวดาทั้งหกสิบคน อาตมามา นั่งคิดว่าแกได้เปรียบกว่าเราเสียอีก เขาเอาอาตมาไปหมดทุน และขออีกสององค์ อีกสององค์ละหมดทุน แกได้หมด สามหมดทุน ก็ลืมถามว่าเป็นเทวดาชั้นไหน และก่อนจะไป แกหันมาบอกว่าผมขอลาละครับ เมื่อกี้ ลืมลาไป ไปขออีกสององค์ เป็นอันว่าทั้งสามองค์ก็คุยกันคุย ไปคุยมา ก็เวลาใกล้สว่างก็เป็นอันว่าคืนนั้นไม่ได้นอน นั่งกันนั่งกรรมฐานคุยกับผี ให้ผลกับผีเวลาใกล้สว่างก็ปล่อยให้สว่าง นั่งคุยกันคุยกันประเดี๋ยวหนึ่ง นั่งทำจิตสงบเลิกคุยกัน ทำกรรมฐานอีกนิดหนึ่ง นั่งให้ใจสว่างสบายสบายพอ อารมณ์สบายสบายจิตสงบดีแล้วปรากฏว่าหลัง จากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ ใหม่ ก็ลืมตาขึ้นมาลืมตาพร้อมกันถอนกรรมฐานพร้อมกัน คิดว่าจะไปปฏิบัติทางไหนก็เห็นบรรดาเทวดาทั้งสิบองค์ท่าน มาในภาพเทวดาเลย ท่านมาถึงกราบกราบ ท่านบอกว่าท่านครับไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหน พวกผมได้ผลบุญ ความดีจากท่านมีความสุขเดิมที เดียวผมมีความทุกข์มากผมตายเป็นสัมภเวสี การลบลาฆ่าฟันนี้เป็นของไม่ดี แต่จำเป็นต้องลบ จะต้องลบเพราะเราอยู่ภายใต้ บังคับบัญชาเลยถามว่า เท่าที่มากันเมื่อคืนนี้ มาฝ่ายเดียวหรือสองฝ่ายบอกมาทั้งสองฝ่ายครับต่างคน ต่างตายต่างคนก็ต่าง ถามว่า ต่างคนก็ต่างมาถามว่า ตายเวลานั้น จริงๆเท่าไหร่ท่านบอกว่า เห็นจะเป็นร้อยคน เพราะต้องปะทะกันมากแต่ก็ บางส่วนเขาไปที่อื่นแต่พวกผม ทราบว่าท่านจะมาผมเลยดักอยู่ที่นี่ ก็ถามว่าวันนี้มีอะไรมาถวายบ้างล่ะ บอกมีข้าวมาถวายครับต่างคน ไม่มีขันทองคำ มีเป็นขันแก้วสวยงาม สวยมาก แพรวพราวเป็นระยิบตักข้าวใส่บาตรใส่ทั้ง หกสิบคนแต่บาตรไม่เต็ม ได้ประมาณครึ่งบาตรเวลาใส่ก็ เต็มทัพพี ตักเต็มที่ใส่เต็มที่ เมื่อใส่เสร็จพวกเขาก็นั่งอยู่ที่นั่น มาเต็มอัตราของเทวดานะ มีชฎาแหลมเปี้ย สดชื่นมาก แต่ว่าขาดนางฟ้าที่ขาดนางฟ้า เพราะว่าการรบกันเขาไม่ได้เอาผู้หญิงไปรบด้วย ฉะนั้นเมื่อเธอใส่บาตรเสร็จพวกเราก็ฉัน ฉันเสร็จก็โมทนาโมเมื่อโมทนาเธอทั้งหลายก็จงตั้งใจรับโมทนาอีก ครั้งหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัท พอโมทนาจบภาพเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็ผ่องใสกว่าเดิมขึ้นมากมีแสงสว่างขึ้นมาก ท่านก็เลยบอกว่านิมนต์อยู่ที่นี่สามคืนครับ ผมขอรับเลี้ยง ถามถึงอันตรายบอกไม่มีครับ ที่ไม่มีแน่นอนพวกผมทั้งหกสิบ นี้ขอยืนยันว่าจะไม่มีอันตราย พอดีท่านอินทกะก็โผล่ ท่านอินทกะ ท่านก็บอกว่าพวกนี้เขาจะป้องกันได้ดี ครับเพราะเขาเป็นลูกน้องผม เมื่อเขาเป็น สัมภเวสีอยู่ เขาก็เป็นลูกน้องผมในเมื่อผมมาเขาก็มากับผม แต่เขาไม่ให้ท่าน เห็นเวลานี้เขาเป็นเทวดาแล้ว เขามีอานุภาพมากขึ้นเขาก็ต้องเลี้ยงชดใช้ท่านบ้าง แล้วก็ต้องติดตามท่านไปด้วยในเมื่อผมไปเขาก็ต้องไปด้วย เมื่อถามเทวดาองค์นั้นถามว่าไปไหน ท่านบอกว่าไป ถามเทวดาองค์นั้นถามว่าไปไหม ท่านบอกว่าไป ในเมื่อฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้จะไป เดินเที่ยวที่ไหนดีถามท่านอินทกะว่าจะไปเดินที่ไหน ให้มันหายเมื่อยท่านอินทกะบอกเมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับทั้งคืนนะครับนิมนต์จำวัดดีกว่า ก็เลยนอนใต้กดนอนใต้ชะโงกเขา มีความเย็นดีนอนไปนอนมาปรากฏเจ้านกยูงสองถึงสามตัว มันเดินเข้ามาหา มาถึงก็มองหน้าจ้องมองหน้าก็รำเพนพอ อวดความสวย ของเธอนึกในใจเจ้านกยูงนี้ไม่รู้จักคนนะ ถ้าไปเจอคนจริงๆเข้านกยูงก็นกยูงเถอะจะเหลือแต่ ขนหางเท่านั้นแหละ ขนหางเท่านั้นที่เหลือ นอกนั้นนกยูงจะไม่เหลือแม้แต่เนื้อหรือกระดูกในที่สุดก็นอน อยู่ที่นั่นสามคืนคณะเทวดา นั้นก็ใส่บาตรทั้งสามวัน เธอมาปฏิบัติแม้แต่น้ำก็ไม่ต้องไปตัก ท่านให้ ท่านไปตักให้ท่านทำทุกอย่างให้ความสะดวกทุกอย่าง เมื่อออกจากดงพญาเย็นแล้วท่านพุทธบริษัท บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ มุ่งหน้าเดินทางต่อไป ตามท่านอินทกะว่า ถามท่านอินทกะว่าเราจะไปไหน ท่านอินทกะก็วางแผนไปทางทิศทางมุ่งหน้า ตัดตรงตามนี้ครับ ไปภูเขาภูกระดึง ตามที่หลวงพ่อจงสั่ง ก็เดิน ทางจาก ดงพญาเย็นไปประมาณครู่เดียวประมาณสักสามโมงเย็นก็ถึง ภูเขาเป็นเขาลาด ลาดมาก มีป่าทึบยอดเขามองไม่เห็นต้นไม้มากเหลือเกิน ท่านบอกที่นี่เขาเรียกภูกระดึงด้าน ทิศตะวันตกครับ ถ้าทิศตะวันออกจะเป็น ที่ชันขึ้นยาก แต่คนจะขึ้นทางนั้น เวลานั้นไม่มีคนขึ้นยังไม่มีคนไปถึงภูเขาภูกระดึงจะมี บ้างก็ผ่านป่า ท่านอินทกะก็บอกว่าภูเขาภูกระดึงลูกนี้ เดิมทีเดียวอยู่ในทะเลจมอยู่ในทะเลหลาย ล้านปีมาแล้วครับ ต่อมาน้ำก็เหือดแห้งไป ถ้าเรา จะพิสูจน์กันเอาไว้วัน หน้า หากว่ามีโอกาสผมจะพาท่านขึ้นไป ยอดเขาภูกระดึง ท่านจะได้ชมหลักฐานว่าภูเขาลูกนี้เคยเป็นทะเลเป็น มันเป็นจริงหรือเปล่า จะมีร่องรอยคราบทะเลจะมีหอยมีปูเป็นต้น จะเป็นคราบหมดมันตายแล้ว ก็รวมความว่าที่นั่น วันนั้นก็นอนที่นั่น ไปหาหาที่ภูเขาภูกระดึง ก็ไปพบผาผาหนึ่งเป็นผาชะโงก เป็นที่น่าอยู่ลื่นรมดีมากผายาว ยาวแล้วก็สวย ร่มรื่นดีมากมีความสุขฝนตกก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นหน้าผาสูง ท่านอินทราก็บอกว่านิมนต์อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงเวลากลับ แต่ว่าการอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นที่อยู่ ที่เราตั้ง ทีแรก ต่อไปผมจะพาเที่ยวในที่ต่างๆในที่นี้มีพระหลายองค์ไม่ใช่มีแต่พวกเรา เวลานี้ปัจจุบันก็มีพระกำลังอยู่ที่ ภูเขาภูกระดึงนี้หลายองค์ด้วยกันครับ แต่ว่าหลายองค์ที่มาก่อน มาแล้วก็ตายเยอะเหมือนกันเพราะมีความประมาทในชีวิต ก็ ขอจบเล่าจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมาเล่าตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ